สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ เมื่อพระเจ้านับเราเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมของพระองค์แล้ว ใครจะมากล่าวหาเราได้ ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบเอ็ด ได้บอกว่า ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา ใครจะต่อต้านเราได้ หมายความว่า เมื่อเรามีพระเจ้าอยู่กับเรา ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สามารถทำอันตรายต่อเราได้ในทางจิตวิญญาณ พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะไม่ละทิ้งเรา และจะอยู่กับเราเสมอ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ ห้า ได้บอกว่า เพราะพระเจ้าได้ตรัสว่าเราจะไม่มีวันทอดทิ้งเจ้า เหมือนเป็นลูกกำพร้า เราจะไม่มีวันละทิ้งเจ้า ปล่อยให้อยู่ตามลำพัง เราจะไม่ทำให้เจ้าต้องผิดหวังอย่างแน่นอน พระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือสรรพสิ่ง ทรงทำงานอยู่ภายในเรา ทรงควบคุมให้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้น ทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดผลดีในชีวิตของเรา ผู้ที่รักพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระองค์ ผู้ซึ่งพระองค์ทรงรับเป็นลูกของพระองค์ และไม่มีสิ่งใดสามารถแยกเราจากความรักของพระเจ้าได้ ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ได้บอกว่า เพราะข้าพเจ้ามั่นใจว่าทั้งความตาย ทั้งชีวิต ทั้งบรรดาทูตสวรรค์ ทั้งเทพผู้ครอง ทั้งสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทั้งสิ่งที่จะมาถึงภายหน้า ทั้งฤทธิ์อำนาจใดๆ ทั้งสิ่งที่สูง ทั้งสิ่งที่ลึก หรือสิ่งอื่นใดที่ทรงสร้างแล้ว จะไม่สามารถแยกเราจากความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ ความมั่นใจนี้มาจากการที่เรารู้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์และได้รับการปกป้องโดยพระองค์ วิญญาณเรากำลังอาศัยอยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์กำลังอาศัยอยู่ในเรา และเรากับพระคริสต์กำลังอาศัยอยู่ในพระบิดา เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับตรีเอกานุภาพแล้ว ไม่มีอะไรที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานภาพของเรานี้ได้เลย เพราะชีวิตจิตวิญญาณของเราถูกซ่อนอยู่ในพระเจ้าตรีเอกานุภาพเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าอวยพรครับ